สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังจิตตำราโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการทำนายดูดวงพื้น ของคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นพื้นดวงโดยทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะดวงชะตาของใคร คนใดคนหนึ่งนะคะเป็นการดูตามหลักโหราศาสตร์ ของดวงดาวผู้ที่มีหมายเลข 4 อยู่ใน ดวงชะตานั่นเองนะคะตามความหมายของโหราศาสตร์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการนะคะนำนะคะดวงดาววันพุธกลางคืนนะคะมาสัมพันธ์กับ องค์พญานาคราชนะคะพญานาคราชประจำตัวคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะนั่นก็คือนะคะ พญาศรีมุกดามหามุนี นิน ปานนาคราชค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพุทธบาทภูมิโลโนโลมตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะเป็นพญานาคราชที่ผ่านพิธีและคนไทยเราค่ะนับถือกันนั่นเองนะคะโดยเฉพาะคนที่มีสายยานของท่านมักจะไปกราบหรือไปขอพรท่านที่จังหวัดมุกดาหารนะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการนะคะทำนายดวงชะตาตามโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชซึ่งตำรานี้เขียนขึ้นมาโดยตัวดิฉันเองโดยการรวบรวมนะคะหลากหลายตำราค่ะนำมาเขียนประยุกต์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่โดยรวมเนื้อหาพลังจิตนะคะจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของเราเข้าไปผูกกับตำราโดยเนื้อหาตำราดวงดาวหรือหลักการทำนายความหมายโดยทั่วไปยังคง ยึดหลักตำราดั้งเดิม นะคะตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วเป็นตำราสุวรรณคำโคมนะคะต้นกำเนิดของตำรานี้มาจากประเทศอินเดียและนะคะถูกส่งต่อมาที่ประเทศลาวและก็มาประเทศไทยจากครูบาอาจารย์ที่มีการเล่าขานนะคะ และก็กลับไปประเทศลาวอีกครั้งแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยนะมีการสืบสานวัฒนธรรมเรื่องโหราศาสตร์นี้นะคะ มาหลายยุคหลายสมัยนะคะถือว่านะคะตำราโหราศาสตร์พญานาคราชยาวนานกว่า 2,000 ปีโดยมีความเชื่อว่าตำรานี้นะคะถูกปกปักรักษาคุ้มครองด้วย องค์พญานาคต่างๆค่ะเพราะตำรานี้เดิมต้นกำเนิดมันอยู่ประเทศอินเดียและนะคะมีความเชื่อและมีการ ค้นเจอตำราอยู่ที่ถ้ำพญานาคราช อำเภอสุวรรณคำคมประเทศลาวนั่นเองนะคะ และณปัจจุบันก็มีการส่งต่อมายังประเทศไทยนะคะดิฉันเองก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หรือเป็น ศิษย์นะคะจากครูบาอาจารย์ต่างๆที่ส่งต่อและสอนกันมา แต่สำหรับตำราที่ดิฉันเขียนขึ้นมานะคะ นำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับวิทยาศาสตร์นะคะอิงวิทยาศาสตร์เพราะตำรานี้สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเข้าไปศึกษาและตื่นเต้นมากเพราะนะคะการทำนาย การวิเคราะห์มันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์นะคะสอดคล้องกับเหตุผลในหลักของวิทยาศาสตร์มากนะคะโดยเฉพาะการ ทำนายหรือการกำหนดตัวเลขการจุติค่ะซึ่งมันตรงกับวิทยาศาสตร์มากสำหรับคลิปในวันนี้จะพูดถึงคนที่มีหมายเลข4นะคะอยู่ในดวงชะตาบัตรประชาชนคุณก็สามารถไปดูได้ค่ะถ้าบัตรประชาชนคุณมีเลข4ค่ะตัวสุดท้ายเลยนะคะเพราะนะในตำรานี้มีการพูดถึงเลขบัตรประชาชนอยู่ด้วยนะคะก็สามารถนำหมายเลข4นี้ไปดูวิเคราะห์ได้เพราะมันจะเป็นจุดติของเราหรือจิตวิญญาณของเรานั่นเองตามบัตรประชาชนนะคะเลขสุดท้ายของคุณมันหมายถึงถังข้อมูลเดิมหรือจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของคุณจริตของคุณค่ะนะคะฉะนั้นส่งผลต่อชีวิตของเรามากแต่วันนี้ยังไม่ได้ไปเจาะเกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนนะคะจะมาดูพื้นดวงตามดวงดาวตามนะคะความหมายที่ครูบาอาจารย์เขียนนะคะเป็นสถิติข้อมูลมาหลายพันปีแล้วนะคะสำหรับดวงดาวหมายเลข4และนิสัยใจคอจริตของบุคคลหมายเลข4และวันนี้นะคะบอกก่อนตำราที่ดิฉันจะเอามาทำนายนะคะเนื่องจากคนเกิดวันพุธมีทั้งกลางวันและกลางคืนสำหรับดวงดาวนะคะดวงดาวนะคะ ซึ่งเป็นดาวพุธหรือหมายเลข4จะให้ความหมายทั้งคนเกิดวันพุธและกลางวันแต่เวลาทำนายก็จะแยกค่ะแยกนิสัยใจคอคนกลางวันและกลางคืนเพราะนิสัยค่อนข้างไม่เหมือนกันเวลาทำนายก็จะทำนายอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ตัวเลขค่ะตัวเลขจะใช้หมายเลข4เหมือนกันค่ะนะคะ เรามาดูตามตำราพญานาคราชหมายดาวนะคะดาวพุธค่ะนะคะหมายเลข4นั่นเองมีความหมายทั่วไปคือการสื่อสารการเชื่อมโยงภาษาตัวกลางระหว่างสองฝ่าย เป็นได้ทั้งบุคคลสิ่งของเช่นหนังสือสื่อสารจดหมายดินสอกระดาษนะคะรวมถึงโปสเตอร์แผ่นพับใบพับมนุษย์ภูมิเทวดาภูมินะคะและบุคคลอาจเป็นเพศหญิงชายก็ได้โฆษกพิธีกรนักจัดรายการวิทยุ บุรุษไปรษณีย์พนักงานต้อนรับนักพูดสื่อสารมวลชนล่ามอีกมุมคือเทวดาบริการนะคะถ้าเพศก็ให้นึกถึงเพศหญิงหรือชายก็ได้เชื้อ ชาติก็คือ บุคคลกลุ่มอิรักอิหร่านกัมพูชาเวียดนามลาวนะคะ รูปพรรณหน้ากลมรูปร่างอวบอันสีเขียวใบไม้มรกตตองอ่อนแร่ธาตุแร่ปลอดนะคะนิสัยนะคะเข้ากับคนง่ายมีศิลปะในการพูดนิยมการพูดคุยการสมาคมจริตศรัทธาจริตมีอุปนิสัยเชื่อง่ายศรัทธาง่ายไม่เอาเหตุเอาผลนี่คือข้อที่ต้องระมัดระวังนะคะหรือว่าจริตเนี่ยหมายถึงข้อมูลในอดีตชาติอุปนิสัยดั้งเดิมของเราค่ะนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนมากเพราะ การที่เชื่อสิ่งใดง่ายนะคะไม่มีเหตุผลนะคะศรัทธาจริตตรงนี้เป็นข้อจุดอ่อนที่จะต้องระมัดระวังเพราะมันจะทำให้เรานะคะเกิดความเสียหายให้กับเรานั่นเองนะคะ ส่วนธาตุดินค่ะนะคะดินเหนียวดินขาดแคลนมีสภาพที่จับต้องได้แข็งแต่ละเอียดมีรูปทรงปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์สถานที่ที่เหมาะคือไปรษณีย์สถานีวิทยุโทรทัศน์นะคะ โรงพิมพ์อวัยวะปากสมองส่วนหน้า เส้นประสาทหลอดลมลำไส้ปอดรสชาตินะคะผสมนั่นเองนะคะนี่คือความหมายของดวงดาวหรือดาวพุธโดยทั่วไปที่นำมาอธิบายก่อนนะคะซึ่งนักโหราศาสตร์ค่ะก็มักจะเอาดวงดาวหรือดาวพุธนี้เอาไปประกอบนะคะไปประกอบในการ ทำนายโดยเอาไปจับคู่หรือเอาไปประกอบเรื่องอื่นๆค่ะนะคะฉะนั้นหัวใจโดยเฉพาะคนที่เป็นนักโหราศาสตร์จะต้องจดจำความหมายดวงดาวให้ได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่กำลังศึกษาดวงดาวก็สามารถนำนะความหมายนี้เอาไปประกอบและไปต่อยอดได้ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นนักโหราศาสตร์หรือนะคะคนที่ชื่นชอบดวง ชื่นชอบดูโหราศาสตร์ก็สามารถนำเอาไปประกอบดูได้ค่ะเพราะดวงดาวนะคะจะเห็นว่านะคะความหมายของดวงดาวสิ่งหนึ่งค่ะนักโหราศาสตร์มักจะทำนายเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ อุปนิสัยจริตของเรานั่นเองนะคะ ฉะนั้นคนเกิดนะวันพุธหรือมีดาวพุธอยู่นะคะถ้าถามว่าอาชีพอะไรจะเหมาะสมนะคะจะเหมาะสมนะเป็นถ้าทำงานที่เกี่ยวกับสิ่งนี้นะคะมักจะเจริญรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงโด่งดังก็คืองานที่เกี่ยวกับการสื่อสารงานที่เกี่ยวกับพิธีกร รายการทีวีจัดรายการนั่นเองหรือเป็นดารานะคะได้หมดเลยพนักงานต้อนรับนักพูดนะคะนักพูดนะคะนักขายต่างๆค่ะทำธุรกิจการค้าการขายที่พูดเกี่ยวกับคนค่ะคุณจะสำเร็จและไปไวทำเงินได้ไวกว่าปกติค่ะฉะนั้นจุดที่สำคัญเราต้องรู้จุดเด่นเราคืออะไรจุดอ่อนเราคืออะไรจุดเด่นคือพูดเก่ง เข้ากับคนง่ายมนุษยสัมพันธ์ดีนี่คือจุดเด่นเลยดึงมาใช้ค่ะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไวนะคะนะและจุดอ่อนของคุณเชื่อคนง่ายฉะนั้นข้อระมัดระวังเวลาคุณเป็นเจ้าของกิจการต้องตรวจสอบเอกสารนิติกรรมดีๆค่ะตรวจสอบเอกสารหรือนะคะเวลาจะไปร่วมธุรกิจกับใครก็ต้องศึกษาคนนั้นให้ถ่องแท้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะสืบประวัติเขาก่อนนั่นเองว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะประสบการณ์ที่ดิฉันดูโหราศาสตร์มักจะเจอปัญหาคนเกิดนะคะวันพุธมาปรึกษาถูกนะคะหลอกลวงทำธุรกิจเนี่ยเขาเชิดเงินไปอะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องระวังนะคะระวังตรวจสอบนะคะคนที่จะมาร่วมธุรกิจตรวจสอบสัญญาดีๆนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะจริตเรามันเป็นศรัทธาจริตนั่นเองนะคะ ส่วน เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทำนายนะคะก่อนที่จะไปดูการทำนายค่ะเรามาดูในเรื่องของนะคะดวงชะตาที่นะคะ เป็นญาณสัมผัสกับองค์พญานาค องค์พญานาคราชประจำตัวนะคะของคนวันพุธกลางคืนจะมีจิตสัมผัสกับพญาศรีมุกดามหามุนี นิน ปา ปราณปางนะคะปานนาคราชนะคะ หากนะคะท่านใดมีความทุกข์มีความศรัทธาก็สามารถที่จะไปนะคะไปกราบไหว้ท่านใดที่อยู่ที่มุกดาหารและหากไม่มีโอกาสเลยนะคะคุณอยู่ที่ไหนก็ได้คุณอธิษฐานจิตได้ค่ะ บทสวดบูชานะคะพระศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราชนะคะสวดมนต์นะโมสามจบค่ะตามด้วยนะคะคาถานะคะกาเยนะวาจายะวะ เจ เจตาวา สิริมุตตะมะ
Returned my email asking about the second one that I saw.
หามุ นินี ละปาละนา นัง
He said it is technically a studio, but
นาคัง อิทธิเต ชะ
it has a partition
พะลังอหังวันทามิสัพพะโสสิทธิ
separating the living room area and the bedroom.
กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชะโยนิจังสทาโสถีพะ วันตุเมนะคะคาถาจะอยู่ใต้คลิปนี้สามารถนำไปใช้ได้สำหรับใครที่เชื่อและศรัทธาและหากใครเกิดความทุกข์ลำบากเจอวิกฤตก็สามารถนะคะสวดมนต์คาถานี้ค่ะนะคะ9จบค่ะจะช่วยเรื่องปัญหาวิกฤตของเราการสวดมนต์มันคือเรื่องสมาธินะคะเพราะหากเราสวดมนต์ เอาจิตเราค่ะความคิดเราและความรู้สึกเราอยู่กับบทสวดมนต์นั้นนะคะและท่องไป9บทค่ะมันจะทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันเพราะการที่เราจะแก้ปัญหาวิกฤตได้คุณต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะพอคุณอยู่กับปัจจุบันคุณจะเห็นทางออกเสมอนะคะฉะนั้น บทสวดมนต์ทุกคาถาค่ะนะมันคือสิ่งที่ เป็นอุบายอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้เรานะมีสติอยู่กับปัจจุบันและ บทสวดมนต์ทุกคาถาค่ะมันก็มีอักขระในการสื่อสารกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอค่ะนะฉะนั้นเวลาเราสวดมันก็คือการส่งคลื่นพลังงานเราไปสื่อถึงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่นั่นเองนะคะฉะนั้นบทสวดมนต์นี้คุณท่องไป9จบคุณจะดึงสติมาอยู่กับปัจจุบันค่ะยิ่งคุณทุกข์มากเท่าไหร่ท่องเยอะๆเลยค่ะมันจะทำให้เรามีสติมีสมาธิเมื่อคุณมีสมาธิเทพเทวดานะคะก็เข้ามาปกปักรักษาคุณจะเห็นทางออกคุณจะเห็นไอเดียวิธีการแก้ปัญหานะคะวิธีการอธิษฐานจิตนะคะให้สวดคาถาอย่างน้อย9บทนะคะดึงสติมาอยู่กับปัจจุบันก่อนหลังจากนั้นค่ะ สงบจิต1นาทีและอธิษฐานจิตถึงท่านค่ะนึกถึงสิ่งดีงามค่ะและขอพรสิ่งที่คุณปรารถนานะคะนี่คือการอธิษฐานจิตนะคะเรามาดูการทำนายวิเคราะห์นะคะนิสัยใจคอคนเกิดวันพุธกลางคืนตามหลักโหราศาสตร์ทั่วไปนะคะเป็นการดูโดยทั่วไปมันยังไม่ได้เจาะดวงชะตาใครนะคะเป็นการทำนายดาวโดยทั่วไป นิสัยคนวันพุธเวลากลางคืนนะคะมักเป็นคนชอบเสี่ยงหรือนะชอบการลงทุนต่างๆกล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่มีความรอบรู้และเป็นคนที่ฉลาดอดทนต่อสู้กับอุปสรรคได้ดี จิตใจอบอ้อมอารีชอบอาสาช่วยเหลือผู้อื่นแต่ขี้ใจน้อยเป็นคนที่นะมีคนรู้จักเยอะ ชอบท่องเที่ยวสังสรรค์จุดเด่นเป็นคนนะเป็นเอกลักษณ์ของนะคนพุธกลางคืนนั่นก็คือเป็นคนชอบวางแผนในทุกเรื่องโดดเด่นมากดังนั้นน้อยครั้งที่ชาวพุธกลางคืนจะเสียรู้ใครคนอื่นแต่ถ้าได้สนใจอะไรเป็นพิเศษมักจะหมกมุ่นกับสิ่งนั้นจะงอหัวก็จะงอหัวไม่ขึ้นถ้าได้เชื่อในสิ่งใดแล้วก็มักจะเปลี่ยนความคิด ยาก คิดเล็กคิดน้อยขี้ระแวงง่ายใช้จ่ายตามใจตัวเองจนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นี่คือความหมายโดยทั่วไปของพุธกลางคืนนะคะก่อนหน้านี้ดิฉันอ่านถึงดวงดาวนะคะเป็นวันพุธไม่ได้เจาะว่ากลางคืนหรือกลางวันแต่ตอนนี้เป็นการทำนายพูดถึงนิสัยคนพุธกลางคืนเป็นสถิติข้อมูลที่มีการเก็บสะสมนะคะ ในเรื่องของความรักของคนพุธกลางคืนนะคะเป็นคนที่ขี้หึงหวงคนรักมากและทำให้เกิดผิดหวังเรื่องความรักได้หลายครั้งจากแรงหึงหวงของตนนะคะต้องระวังตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้องนะถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะถ้าได้รักใครชอบใครแล้วก็มักจะหลงคนนั้นเป็นอย่างมากติดคนรักมากแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นคนโสดก็มักจะนะคะมีปัญหารักที่ นะคะพี่เสียน้อยมักเวลาเป็นโสดค่ะเขามักจะมีคนเข้ามาเยอะนั่นเองนะคะเข้ามาเยอะมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายในเรื่องของความรักมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงกันข้ามถ้าเขายังโสดส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกคนค่อนข้างเยอะมีคนเข้ามาเยอะนะคะแต่ถ้าได้รักใครแล้วมีคู่แล้วก็มักจะหึงหวงคนรักนั่นเองนะคะถ้าเป็นหญิงจะชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่ถ้าเป็นชายก็มักจะชอบหญิงที่อ่อนหวานนี่คือเป็นข้อมูลสถิติโดยทั่วไปตามตำรานะคะมักจะมีเขียนไว้เดี๋ยวเรามาดูความหมายนะคะที่ละเอียดกว่านั้นอีกนะคะในความหมายของคนเกิดวันพุธนะคะ ในเชิงลัคนาค่ะ คนดาวพุธนะคะเป็นธาตุน้ำนะคะความหมายของดาวนะคะเป็นนะลัคนา จะไม่เจาะพุธกลางคืนกลางวันนะคะสามารถใช้ได้ทั้งพุธกลางคืนกลางวันใช้ความหมายดาวเดียวกันนะคะเพราะลัคนาจะไม่มีการแยกนะคะเพราะมันเป็นการทำนายพื้นดวงโดยทั่วไปไม่ได้เจาะแยกนะคะ คนนะ ดวงคนวันพุธเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาจึงเหมาะกับนักพูดเหมาะกับทำงานเกี่ยวกับการเจรจาการพูดโดยส่วนใหญ่คนเกิดวันพุธหรือดาวพุธ กลุ่มลัคนาหรือดาวดวงชะตามีดาวพุธเด่นบนดวงมักจะทำงานเกี่ยวกับการพูดการอบรมการค้าการขายจะเหมาะกับตัวเองการติดต่อนะคะคนกลางค่อนข้างจะได้ดีกับเจ้าชะตาดวงชะตาสดใสนะคะเจริญก้าวหน้าได้เพราะมีปัญญาดีเฉลียวฉลาดพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีไม่ค่อยลำบากเอาตัวเองรอดได้เสมอในบาง คนนะคะค่อนข้างพูดจาคล่องแคล่วพูดจาฉาดฉางได้ดีนะคะฉะนั้นก็มักจะเอาตัวเองรอดนี่คือนะคะพื้นดวงโดยทั่วไปดาวพุธเป็นดาวมีพลังชีวิตแห่งการโลดเล่นและสร้างสรรค์มักมุ่งไปยังจุดมุ่งหมายแห่งชีวิตเป็นคนที่เรียนรู้จากการศึกษาและวิเคราะห์ของตนจึงมีความเชื่อมั่นตนเองตามหลักมีเหตุมีผลอารมณ์ของผู้ชายวันพุธเต็มไปด้วยความฝันการเดินทางความมั่นคงไปสู่ความสำเร็จด้วยมันสมองด้วยพลังตัวเองทิฏฐิมั่นใจในตนเองดาวพุธเป็นดาวทางโลกในความชั้นต้นนะคะหมายถึงการพูดการสื่อสารความคิดเป็นดาวธาตุน้ำฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธส่วนใหญ่มักจะคิดนะคะ มักจะติดคิดนะอย่างคนทั่วไปตามกระแสจะติดเทรนอะไรที่มีเทรนก็มักจะตามเทรนนะคะเป็นแบบทุนนิยมในดวงคนที่เกิดวันพุธเป็นเจ้าของกิจการหรือมีตำแหน่งใหญ่โตมักจะติดชอบการเสี่ยงหรือมีการลงทุนนะคะเพราะเชื่อมั่นการลงทุนและการกล้าตัดสินใจมักจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้ตนเสมอนะคะซึ่งทำให้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงเสมอจึงเป็นเหตุผลนะคะนี่คือความกล้าเสี่ยงของเขาก็ทำให้เขามักจะมีทรัพย์สินนะคะและก็อาจจะทำให้เขาเสียไปด้วยก็ได้นะคะฉะนั้นข้อหนึ่งค่ะคนดาวพุธมีข้อดีคือนะคะเป็นคนที่ นะไปก่อนคนนั่นเองรู้กระแส และไปก่อนเขาก็รวยไวนั่นเองนะหัวการค้านะคะและก็เจรจาต่อรองดีแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะความกล้านี่แหละความกล้าเสี่ยงนะคะฉะนั้นจุดดีมีจุดต้องระวังก็ต้อง วางแผนดีๆศึกษาให้รอบคอบนั่นเองนะคะ คนที่เกิดวันพุธหรือพุธกุมลัคนาหรือคนที่มีดาวพุธเด่นบนดวงชะตาชีวิตจะต้องเริ่มต้นนะคะตั้งแต่วัยเด็กโดยการแสวงหาความสามารถตนเองพูดง่ายๆตอนเด็กเลยตั้งแต่เล็กจนโตมักจะมาด้วยความสามารถตัวเองนั่นเองนะคะนะและความสามารถและออกความคิดเห็นนะได้แทบทุกเรื่องจึงทำให้ดูเป็นคนรอบรู้เป็นคนฉลาดนะคะคนที่มีดาวพุธเด่นบนดวงมัก พลิกแพลงแก้ไขปัญหาได้ดีเรียกว่าเป็นคนฉลาดนะคะนี่ก็คือชะตาโดยทั่วไปนะคะนะดิฉันก็นำมาแบ่งปันเพียงทั่วไปนะคะการงานอาชีพนะคะที่เหมาะก็ให้เราเข้าใจไว้อะไรที่เป็นเทรนด์สมัยใหม่นะคะคุณรู้ก่อนทำก่อนคุณรวยก่อนค่ะนะคะและเอา คำพูดของคุณไปใช้ค่ะเพราะคุณพูดเก่งสื่อสารเก่งนะคะก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จไวนะคะนี่คือจุดเด่นเลยนะคะ เรามาดูอีกนะคะ เรามาดูในเรื่องของนะในเรื่องของ ในอุปนิสัยลึกๆของคุณนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะก็ใช้ได้ทั้งพุธกลางคืนกลางวันนะคะอุปนิสัยช่างคิดมีความรอบรู้นะคะมักเป็นนักวิชาการหรือนักคิดเป็นส่วนมากมีความสามารถหลายด้านและ เป็นคนที่นะคะเอาใจใส่สนใจกับความก้าวหน้าของตนเองสูงจิตใจ อบอ้อมอารีเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างดุจนะคะ มหาสมุทรนะเพื่อนฝูงชอบคบหาเพราะเป็นคนใจนะใจกว้างนะคะช่างเกรงใจและถ่อมน้อม นะถ่อมน้อมถ่อมตนนั่นเองผู้คนมักจะชอบมักจะเก็บความรู้สึกความพึงพอใจหรือไม่พอใจไว้ข้างในนะคะเป็นคนที่ไม่ ช่างพูดเพ้อเจ้อนะคะโวยวายมักจะเสีย ปรับ เปรียบเพื่อนฝูงอย่างเนื่องนินนะคะเพราะชอบอาสา นั่นเองนี่คืออุปนิสัยโดยทั่วไปค่ะการงานนะคะถ้าเป็นผู้ชายมักชอบงานที่เกี่ยวข้องกับนะคะ เรื่องนะในเรื่องของความสวยความงามนะงานเลิศเลอมักชอบงานสบายๆทำอย่างนะ มักจะค่อยๆทำนะคะบางครั้งดูเหมือนอืดอาดนะคะน่ารำคาญเลยนะคะถ้าเราไปทำงานนะคะถ้าเป็นลูกจ้างก็จะทำงานอย่างช้าๆเชื่องๆนะคะเพื่อนนะนี่คือลักษณะนั่นเองมีมักจะเป็นคน ชอบในการฝันนะคะ และบางครั้งก็จะมีข้อที่ต้องระวังเลยบางครั้งนะคะก็จะเป็นคนอู้งานขี้เกียจงานบางครั้งจะมีอารมณ์เบื่อหน่ายงานจุกจิกนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังหากเราไปทำในสิ่งที่เราไม่รักเราจะเกิดอาการเบื่อหน่ายนั่นเองขี้เกียจทำนะคะเพราะทำในสิ่งที่ไม่รักนั่นเองนะคะ นะนี่ก็คือพื้นดวงโดยทั่วไปนะคะที่นำเอามาทำนายประกอบนะคะ ในวันนี้นะคะ สำหรับการดูโหราศาสตร์พื้นดวงคนวันพุธกลางคืนค่ะนะคะ ดิฉันจะปิดท้ายด้วยพลังจิตเสมอทุกคลิปนะคะชีวิตของเราทุกคนสามารถเนรมิตชีวิตได้ให้เป็นคนอยู่เหนือดวงได้ให้เป็นคนอยู่เหนือโลกได้การที่คุณจะเป็นผู้อยู่เหนือดวงได้คุณต้องเข้าใจเรื่องกฎธรรมชาติกฎแรงดึงดูดพลังจักรวาลนะคะต้องเข้าใจเรื่องคลื่นพลังงานเราทุกคนมีคลื่นพลังงานและรอบโลกใบนี้ก็มีคลื่นพลังงาน นะทุกความสำเร็จของเรานะคะมันเกิดจากคลื่นพลังงานภายในตัวของเรานะคะส่งออกไปและไปดึงดูดคลื่นพลังงานที่เหมือนคล้ายกันกลับเข้ามานี่คือกฎแรงดึงดูดค่ะหรือหลักธรรมเขาเรียกว่ากฎแห่งเหตุหรือผลนะคะกฎแห่งเหตุและผลนะคะธรรมะเราเรียกว่ากฎแห่งกรรมสร้างแบบไหนได้รับแบบนั้นและสิ่งที่เราสร้างมันคือจิตของเรานั่นเองโลกภายในของเรานะนั่นก็คือ ความคิดความรู้สึกของเราค่ะส่งผลเป็นการกระทำและผลลัพธ์ตามมาฉะนั้นหากวันนี้ค่ะชีวิตเรานะคะเป็นแบบไหนให้คุณเข้าใจไว้เลยค่ะมันเกิดจากจิตภายในของคุณและหากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนเหนือดวงหรือเป็นคนเหนือโลกคุณแค่ปรับ โลกภายในหรือพลังภายในของคุณให้อยู่ในคลื่นที่คุณปรารถนาในคลื่นดีๆบวกๆค่ะเพราะพลังงานในตัวของคุณมีแค่2พลังงานเองบวกกับลบค่ะหรือพุทธเราเรียกว่ากุศลกับอกุศลค่ะคุณเลือกส่งแค่นั้นเองนะถ้าคุณควบคุมความคิดคุณได้ควบคุมอารมณ์คุณได้คุณควบคุมชะตาคุณได้ค่ะฉะนั้นโหราศาสตร์ เป็นการเก็บแค่สถิติค่ะถ้าคุณไม่ควบคุมอารมณ์ของคุณการเก็บสถิติคุณก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่นะคะโหราศาสตร์เก็บสถิติไว้นะคะแต่หากเราเป็นคนเหนือโลกเหนือดวงชะตาคุณกำหนดชีวิตของคุณได้หมดเลยนะคะนี่ก็คือสำหรับโหราศาสตร์คำนะสำหรับ คู่มือหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชในการที่ดิฉันนำมาทำนายคนเกิดวันพุธกลางคืนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะและก็ Subscribe ค่ะนะคะ ในคลิปต่อๆไปใครชอบการเรียนโหราศาสตร์สามารถกดติดตามช่องนี้ได้นะคะเพราะจะมีสอนเรื่องโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะและก็ไพ่ยิปซีรวมถึงลายมือด้วยนะคะก็จะทยอยแบ่งปันสอนในช่องนี้ค่ะนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ